ครับผมสวัสดีครับผม ก็ นะ บ่าวนุนะครับผมก็ นี่แหละครับผมไปปรับที่ให้ เมฆนะครับผม โอ้เงี้ยเพิ่นก็สูงจนเถินเถอะเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> โอ้นะครับผม สูงคักเนาะ โอ้ก้อนเมฆคืองามแท้วะ โอ้ยายยายเบิ่งก้อนเมฆยายพุ่น งามงาม
ตอนนี้ว่าเป็นตะกินแซ่บแท้
มาปาดไอติมยังวะ เอาดันลงให้หน้ารถไปยังออกให้ยังรถน่ะ ดันลงให้หน้าเลย แม่รถจะขั้นอยู่เฮือนเถียงนี่ ฮะ เฮือนคนรวยบางนั้นรถจะขั้นเหมือนพี่น้องเอ้ย
นี่แม่มีรถ หกคัน
นะครับผมก็นี่นะครับเพิ่นสิมาปรับพื้นที่หม่องนี้นะครับเด้อเข้ามาหาหม่องนางกันเฮา
เห็นไปใส่
ดันไหมครับเอารถไถๆแล้วก็ปรับให้มันเสมอ
บ่กี่ดินทรายนี่วะ
เออนั่นแหละปรับทีเลย
รับเลยเนาะ
เออเสียดายยังว่าแมนไส้เฮาแหม
ว้าเสียดาย
ผู้ใดเสียดายก็เอาไป
เสียดายเสียดาย
ที่ที่ขนไม่ไหวที่ขนหินมานั้นก็เละดินเนี่ย
แคบนี่แหละ
เดี๋ยวให้มานุเออ
ทาง
เก็บ
พี่เหลือมันต้องดัน
ทรายไปไว้ตรงนั้น
ดันมาตั้งหลังพี่เหลือ
เผื่อไว้ใช้
เอาไปยกนั่งร้านออกหน่อยปะ ยกนั่งร้านออก
อ๋อยกนั่งร้านออก
โอ้ยเพิ่นญาติเขาไปจอดรถเพิ่นเอาบังไว้ให้นั่งร้านเพิ่นน่ะ
นะ
จะทำเคลียร์พื้นที่เทปูนเป็นบ่
สิไล่ขนาด
นี่ใช่
คนน่ะ
อ๋อ
เคลียร์พื้นที่ทำอะไรเนี่ย
ฮะ ทำบ้านทำบ้านน้องเมฆ
ทำบ้านน้องเมฆอ๋อจะเทปูน
น้องน้องเมฆกับน้องโอ้
อืม
โอ้
โอ้โอ้โอ้ไปช่วย
ค่าน้ำช่องน้ำชาก็ต้องมีเด้อโอ้เด้อ
แน่เอาหน้ามารับแขกแน่
เออแขกมาแล้วก็น้ำรับแขกไหม
โอ้
โอ้หา
ย โอ้โหมันไงเนี่ยนี่
ออกเด้อจักรยาน
โอ้มาดิแม่โอ้
เอาล้อเราซื้อไปก็ได้ดอก้ทรายนะ
มานั่งสั่งแท
เอาแขกไปไทยมามาเด้อมาเด้อ
เวลาเจอหินลูกรังแข็งๆงี้นะ
ต้มหน้าไปใส่ได้เยอะเลยนี่ ต้ม
เออเอาละนะจะไปกระใส
<laughs> ไปเบิ่งที่ละใหญ่ไป
ต้มอะไรผสมเลยนะ
ไถเนี่ย
ฮะ
ไปเบิ่งอยู่พ้นที่ใหญ่ไป
เอาเอาผานลงเด้อ
มันโอ้ยเรียบร้อยไปแล้ว
รู้เปล่า
ตายไปแล้วบ่
เวลาบอกกับฟังนะ
ก็ซ่าน่ะบ่เดิม หูจักอยู่ได้ยินอยู่
เอาผานลงเวลามันดินมันแข็งแข็งอ่ะใบผานหนามันลงบันไดมันแข็ง
เออเอาเอา
ต้องเอาผานหลังน่ะดึงก้อนดึงดินขึ้น
เออเอาเออ
แล้วเอาผานหน้าปรับให้มันเรียบ
เอาเอาเอาจูงมือเล่าไปขึ้นรถไถ
เวลาสอนวิชา
เอาออกในกระสอบปุ๋ยนะเอาออกนะ ผู้จัดการครับ
ครับครับครับ
ไปยกนั่งร้านออกให้ผมพร้อมเด้อครับเด้อ
ครับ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 
คืออัน้
โอ
คือเป็นตาเสียดายได้ซื้อแพงได้ได้เนี่ย
เสียดายอยู่บ่ว่าปรับทีโรด
ใช่แล้วน้ำเย็นเพิ่นน่ะ
ฮะ
แขกไปไทยมาน้ำเย็นอยู่ไส
อยู่ในเฮือน
เอามาเสิร์ฟเพิ่นแม่
ครับมีแห้งเห็ดเวียกเลยบ่ได้กินน้ำลอยนี่
เออว่าอยู่ดิ
ขอเอาภาพหน่อย
เอาออกเลยพุ่นไปไว้หน้าบ้านพุ่น
เดี๋ยวจะเก็บจะเก็บซ้ายจะเก็บซ้ายไปนู่น
มันแคบ
เดี๋ยวเปิดเนี่ย
วันนี้ก็
มือใหม่อ่ะ
การไหว้วานนะครับ จากพี่เมฆแล้วก็พี่โอนะครับผมว่าให้มาปรับ ให้มาปรับ ให้มาปรับพื้นที่ให้นะ
จ้างจ้างจ้างวาน
บ้าน
จังวัน
กับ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 เสียจิมกับเสียจิมนี่ต้องจ้างวานนั่นแหละ
ได้รับฉันทานุมัติจาก ผู้ทางผลไม่เหตุ
อย่างลุงจิมนี่ต้องแบบจ้างวานนั่นแหละไม่ใช่ไหว้วานนั่นแหละ
นะ ก็เดี๋ยวจะ ครั้งแรกได้นี่
อืมครั้งแรกว่ะ
ครั้งแรกนะครับที่เกตดินไม่ไทยนั่นไทยเป็นอยู่แต่
โอ
ครั้ง้แรกในชีวิต
แต่ไม่ได้เกตสักทีนะครั้งแรกคือเกต
ครั้งแรกที่จะปรับพื้นที่
แมนเกตกับเกตอยู่นั่นเลย
เพิ่นบอกว่าเวลาจะทำนี่ต้องเอาผานมัน
อืม
เออมันก็ต้องกันนั่นแหละ
ทำไงครับอาจารย์
เอาขานี่บ่ทำนั่น
ก็ขับมาเอาเอาผานหลังอ่ะดึงก่อนดึงหน้าดินขึ้น
เออเอา เออเออเอา
แต่ตอนนี้ดินมันแน่นดินมันแน่นแล้ว
เออ เออเอาเออเออ
แล้วผานหน้ามันจะมันจะดึงดินไม่ได้มันจะปรับดินไม่ได้เขาจะอยู่ไกลเขาไกล
เออ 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 เออเอาเอาเอาต่อเอาต่อโมต่อ
เสร็จแล้วก็เอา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 ผานเอาเอาผานหลังอะดึง
เออ
ดึงเป็นร่องให้หน้าดินมันขึ้น
เออ เออ
พอดินขึ้นมาเสร็จแล้วก็เอาผานหน้าปรับ
เออ เออ
มันบ่เคยขับประสบ
แล้วเคยขับเลยเลยเคยขับยัง
อ๋อ
เคยขับหรือยัง
เคยแล้วเคยแล้ว
อ๋อเคยแล้วนะ
เมื่อชาติก่อนแต่ชาตินี้ยังไม่ได้ขับ
เอ้า โอ
โอ้นี่ป้ระสบการณ์ตั้งแต่ชาติที่แล้วนะครับผม
ใช่ครับ
การในฝัน
มาแล้วมาแล้ว
ประสบการณ์ตั้งแต่ชาติที่แล้วแล้ววะ
เห็นลุงทำ
คิดว่าน่าจะเป็น
อ๋อ
วันนั้น
แบบนี้
อ่าไม่วันนั้นเห็นลุงทำแบบนี้แกบอกว่า
นี่นะบ่าวนุมาแล้ว
วันนั้นลุงไปปรับฐานที่ลงรถให้ลุงบอกว่ามันเกรดไม่ได้มันแข็ง
เป่านุเกตถอยหลัง
ลุงเลยบอกว่าให้ให้เอาฐานหลังดึง
ถอย
อ้าว
ใช้วิธีเกตถอยหลัง
อ้าวเสมอแล้วโอเคพ่อ
แล้วเรียบร้อยโอ
พ่อพ่อแล้วเรียบร้อยเอ๊
้เรียบร้อยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
แจ๋วแจ๋วแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
เฮ้ย
เสมอแล้ว
ว่าทีเดียวเรียบเป๊ะเลยพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ
อืม
เออเออ
มันไปบ่ได้ดอกมันติดทรายมันติดติดดินพร้อมใส่งานบ่ได้แล้วถ้ามีดินแล้วจบเลย
เอาได้เท่าที่ได้เนาะ
เออไม่เผื่อจะได้ไปเอาไปถุงถมแถวนั้นน่ะนะ
โอ้เอาไปถมได้โยครับไปถมมาได้
ข้างหลังมันยังมีท้องถมอยู่เลย
แมน
เดี๋ยวสรุปแล้วนี่จะเอาฝั่งไหนกันแน่เนี่ย
เอาเอาฝั่งนี้
ได้
เอาฝั่งนี้แหละแต่ว่าดัน
สองล็อก
ได้คิว
ดันดันหินดันทรายไปให้ก่อน
โอ้เอาฝั่งนี้
แมน
แล้วฝั่งโน้นน่ะ แล้วฝั่งโน้นน่ะ
เดี๋ยวรอเงินก่อน
ไม่ไม่เดี๋ยว
โอ้เดี๋ยวเจ้าจะเทหรือเปล่า
คือคือคือจะทำจะทำฝั่งนี้ใช่ไหม
ทำฝั่งนี้
อ่าโอเคฝั่งโน้นเป็นของผมไง
อ่ะโมเมน
เดี๋ยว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 ทำไมต้องเอาหลายฝั่งจังเนี่ยถามหน่อยสิ
อ่ะ
เออเอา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 ตอบดิตอบดิตอบดิ
เดี๋ยว เดี๋ยวคอยพูดว่าทันเจ้าแล้ว
ตอบตอบกันทำไมต้องมีสองฝั่งเอาตอบกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวพูดไม่ พูดไม่ทันแอดคิดเลย
หมดเลย
มืดเลย
เออ ฝั่งนี้ก็จะเอาฝั่งโน้นก็จะเอา
ไหน
สรุปแล้วไม่มีไม่ได้ให้ใครเลยนะเนี่ย
หลงกวนก็มั่นใจแล้วล่ะ
จะไปใส่
ฮะ
จะไปใส่เด็กเซน
ตัวขนมเจ้า ค่อยหูจักมีผู้ปรับมีคู่ปรับแล้วนี่เจ้าค่อยเห็นแล้ว
<laughs>
ค่อยเห็นคู่ปรับเจ้าแล้ว
ใครล่ะเฮ้ย
อยู่หม่องต้นไม้หั่นล่ะ
โอ้มันมาแม่นดอกมันมาแม่นดอกหาเบ้าหาบ้าอะไร
เออ แม่นบ่ โอ้
เอาพอแล้วลูกไปไปเสร็จเมื่อบ้านไปเฮ้า
โอ้เรียบเป๊ะเลยว่ะทีเดียว
โอ้ยพอดีเลย
ไปป่าได้ลูก
ข่อยคือว่าเกตไปกินมามันคือหน่อยลงหน่อยลงว่ะ มันไปบ่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่อน้ำท่อน้ำ
ไม่หมดหมดแถวเลยเด้ครับแถวนี้
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังทางนี้ได้อยู่อันนี้มันปิดไว้ก็ได้
เออ เออ แจ๋ว
บ่เป็นหยัง
คือวางสั่นวะ
กับไม่กับไม่เด้
ตัดเลยตัดเลยท่อน้ำนั่นน่ะทั้งหุ่นน่ะตัดโลด
บ่ โอ
เออว่าสั่น้วะ
ทั้งนี้ใส่ได้อยู่
โอ้ เดี๋ยวเข้ามาอาบน้ำมาใส่น้ำนี้ได้ก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเราเก็บตังค่าท่อเมฆหรือยัง
เอออย่าง
อ้าว คุณจะใช้น้ำต้องเก็บตังค่าท่อคุณนะ เนี่ยยังไม่ได้เก็บเลยนะจ่ายผมด้วย
ไหนว่าเอาให้มื้อนั้นบ่ทันได้ให้บ่
คนละสามร้อยเลยจ่ายผมเลย
มีแต่ลุงจีมให้
มีแต่ลุงจิมนะอันนี้ก็เฉพาะบ้านลุงจิมไง
ลุกไม่ได้ดอกยายไปยายมาเบิดล่ะ
วันไหนวะ
แต่วันนั้นน้องเมฆซื้อท่อมาเสริมอยู่นะ
โอ้ อ่า
สี่เส้น
เออเดี๋ยวผมให้
อ๋อ
น้องเมฆซื้อมาวันนั้นสี่เส้น
ซื้อเสริมใส่ไหม
นี่เลย
อ๋อโอเคแล้วไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเคลียร์ให้นะ
ก็ซื้อมาเสริม
เดี๋ยวไปหาเช็คเดี๋ยวเขียนเช็คให้
อ๋อ
เขียนเช็คให้
เช็คแต่ว่าเช็คเช็ค
ทอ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 เสร็จแล้วสี่สิบบาทนี่นะ
เดี๋ยว
เก้าบาท
เช็คน้ำท่วมหลังเป็ดว่าเอาเด้
เอาแล้วเราบ่นี่
แล้วแล้วพ่อ
แล้วแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วแค่นี้แหละ
โอ้โห ก็เบียดมาไก่แท้
นะครับผม
ไก่ ลงเลยไป ล่าไว้ไว้จะถอยไหมล่ะว้า โอ้ไปล่ะ อ๋อดินแม่ ฝนเดียวมันขึ้นแน่นแท้
แข็งเป๊กเลย
เออฝนเดียวหนึ่งแม่นี่แม่
โอ้ทอทอ
ว้า วเอาเกิน
หนู
เรียบร้อยแตกแล้วไปเลยไปเลยไปเลย ดึงออกให้แน่ดึงออกให้แน่ดึงออกได้ปะ
ลงค่อยๆนึง
น้ำคือบ่ออก
แตกอยู่บ่
ออกแล้วนั่นนี่น้ำไหลแล้ว
น้ำบ่ออก
แตกอยู่บ่
แตกแล้วนั่นนี่มันไหลบ่แห้งบ้านได้เปิดปั๊มมันแตกแล้ว
โอ้ ย เป็นหยัง
เดี๋ยวตัดต่อใหม่มันมีคอต่อตรงโยเฮียในซิกมีอยู่
ฮะ
พ่อเออ
ว่าต่อน้ำอยู่
พ่อพ่อ เดี๋ยวค่อยไอ้ตัดต่อไหม
นะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็
แตกแล้ว เออนี่เด้นี่เด้
ไว้สำนีนะครับผมสวัสดีครับ